เหยียบบงกองไว้ด้วยนะ
โอ้จังใดจังมาพ้อเห็ดปวกแดงเนี่ย
เอาทางปลา
โอ้ยคอนเทนต์คอนเทนต์
ทาง
ผู้เฒ่าอยู่บ้านมาพ้อเห็ดปวกแดงอยู่ป่าซั่น
บ่ออกลุง ทางปลาหาเห็ดเนาะ
หาหมองหาหมองเศร้าห่มเมื่อยหลาย
จริงๆแล้วเราก็บ่ได้อันตั้งใจดอกเราก็ถางป่าเล่นของเราไปซื่อนี่แหละครับแต่ว่า
ผมอยู่ไสวะ
มาพ้อเห็ดปวกแดงก็เลย
มันบ่ได้ออกน้ำพ่นเหรอมันก็ออก
เราเห็น
นี่แหละครับ
มาเรื่อย
เราจกเอาจกเอาเลยเลย
โอ้แน่นอนอยู่แน่นอนอยู่
พ่อโจกพ่อโจกแล้วเราซ้ำทำเดียวแล้วก็โจก
ๆเบิดแล้วบ่
โอ้พอดีเลยครับมื้อนี้ได้อีกคอนเทนต์หนึงเลยนี่เห็ดปวกแดงโอ้ย หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์มาหลายมื้อนะครับติดภารกิจสำคัญ บ่แม่นหยังครับ เขาป่าถากหญ้ายูคาครับ
โอ้ทั้งผีทั้งหลาย
พูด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 
พูดน้ำบุญแดงหลาย
ใส่เดี๋ยวเนี่ย
เออน้ำบุญแดงหลายเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาเอาเดี๋ยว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  ว้าเดี๋ยว
เร็ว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 
ใส่ เอาเก็บเอาเด้อใครอยากกินก็เก็บเอาครับ
พี่พี่พี่นั่นดอกงามๆไอ้นึง้นั่นน่ะ
โอ ยเอาเก็บเอาเก็บเอาเออเก็บเอาครับ
นั่นนั่นนั่น
นี่โอ้แน่นอนอีหลีเอา
ไหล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 
โอ้เห็ดปวกแดงแน่นอนแน่นอน
โอ้ทั้งดาก <laughs> ลูกชายเอาทั้งดาก
เก็บเลยครับเก็บเลย เพียเพีย
โอ้ยมันนั่งอย่างนี้สิวะ
เพียดอกตุ้มๆเพียหลายเพีย
แม่มันมีแนวซ้าย
โอ้ย โอ้แน่นอนแน่นอน
พาพากันว่าหยอกเล่าเล่าทางหามทาง
เป็น เป็นตาอันผ้าเล่าไปน้ำอยู่ครับจังสีเรานั่งซื่อๆว่าเปลี่ยนขั้นละให้เล่าเศร้าเมื่อย เราก็หาเอามีดเอานั่นไปถากนั่นถากนี่
ไม่หมัน
คนเศร้าเมื่อยว่าเปลี่ยนครับ
มันพุ่งหวาน
นี่แหละครับโอ้แน่นอนอยู่
ขอใช้ไปเล่าอะไร
เราไปลูกให้หลานอดอยากเอาที
เห็ดแดงเห็ดแดงเอาเห็ดปวกแดง
อ่ะ โอ
เราไปลูกให้หลานเราอด้อยากหรอก
พูดนะ เต็มมืออยู่แน่นอนแน่นอน
ดอกน้อยดีนะลุง
อืมกำลังจุ่มจุ่ม
เดี๋ยวผมน่ะ
หาเพิ่งหาวันนี้พี่หาในทีมันต้องมีหลายคนนี่
พากันนั่งนั่งเป่าเห็ดออก
ป้าดอกงามคัก้ว่ะ
โอ แน่นอนแน่นอน
มันออกเป็นสายเป็นสายตัว
อืม
ออกเป็นคู่แล้วเราออกเบิดเลยเลยคู่นี่
ตาย
เฮ็ดเครื่องมือแล้วมันเนี่ย
งามคัก
ฮะ
เป็นเครื่องมืออะ
เว้ยพ่อเราบ่ เว้ยมันโมเมนแนวเด่น โอ้แน่นอนอยู่แน่นอนอยู่
ทำไมไม่ลงไปทางนู้นน่ะ
นี่แหละครับก็ได้บรรยากาศอยู่อันป่าอยู่ดง มาฝากพี่ฝากน้อง ที่อยู่ไอ้ กรุงเทพกรุงไทยเนาะ
อื่นดีคักด้วยนี่
ผู้ใดบ่ได้กินผู้ใดบ่ได้หยังกับเบิ่งเอากันยังดีครับเคยอยาก
เห็นบ่ไหนครับบ่ไหนครับ
เคยอยู่เคยอยากเคยกินกับเบิ่งเอา
ออกเขาน้ำดากบักสารบักสารนั่งอยู่
โอ้พี่เลยน้อง
ออกใกล้ใกล้ดาก
ไม่ได้เหยียบเหยียบแน่เหรอ
โอ้พุ่นน่ะเป็นตาสะออนให้
เหยียบบนกระห้องกันได้เลยบอกล็อกฟ้าวโคตร
เป็นตาสะออนหลายโอ้แน่นอนแน่นอนอยู่ นี่เด้อเจ้าคือบ่เก็บเอานี่
โอ้ยอยู่ด่าบักสารมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นบ่
นี่นี่นี่
แม่นอีหลีว่าจะนี่โอ้ยแม่นอีหลีตัวนี้
พุ่นเด้อ เนี่ยแม่นเบิดตัวเนี่ย
โอ้
เนี่ยเอาเก็บเอาเก็บเอา
ตายแล้วเอ้า
เอาเอาอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
แม่นหยังล่ะนี่ แล้วนางเผาเฮ็ดอีเลี้ยวแนวคน
เอาไงแล้วอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
โอ้ยเบิ่งหัวขาดเบิดละปูนี่
หัวขาตัวนางเผาเห็ดเนาะ
โอ้
นางทับเห็ด
นางอันมากวาดเฮ็ดเลย
มันอันสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับไปหา
โอ้
อืม
ปลาเนี่ย
ยเบิ่งละขวมมาหยังนี่ออกเต็มอยู่เนี่ย
กับเป็น
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เป็นเด็กน้อยไปหาปลาเป็นหมู่เป็นพวกกันนี่แหละครับ
เราฝ่าวน้ำมูเราบ่เก็บเอาค่อย
พอสะปลาเบิดแล้วแล้วจับปลา
แบ่งมาทอกัน
แย่งกันครับตีกันครับบัดนี้หมู่กันโอ้ยตายเลย
ติบ แบ่งมาทอกันที
ตายห่าเลยแบก
บ่ได้ละพ่อ
บ่ได้เครียดว่าบ่ได้จับปลาไงว่าซั่นวะ นี่ละโอ้
เอาแม่
ต้องต้องยกความมีความดีให้มีดเล่มนี่ด้วยนี่
คุณหนึ่งยาวไปทั้งคุณ
นี่ก็เสี้ยนใส่พุ่มนางเสือเลยครับบ่เก็บฮอดเฮ็ดเมื่อยหลายว่าซั่นว่าโอ้แดดฮ้อนโพดว่าซั่น
เสียงใจผม
โอ้จักแนวใดบุเป็นตาไปนำบ่เนาะครูบาเอ้ย
เสียงใจผม
โอเคแล้วครับมื้อนี้นี่แหละครับผลงานของมื้อนี้
โอ้ยเต็งเห็ดบักความผู้ใดนางเหยียบ